สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่นุกสงขลานะคะ อย่างพี่นุกเนี่ยเล่นมาตั้งนานแล้วเนาะ แล้วก็เป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คน อยากรู้ไอดอลพี่นุกบ้างดีกว่า ว่ามีใครเป็นไอดอลในดวงใจบ้างไหมคะ
ก็หมายถึงระดับโลกนะผมก็ชอบสไตล์ลอนนี่นะครับลอนนี่จัดทัมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเป็นมวยดุดันแม่นครบเครื่อง
อืม อันนี้มวยบู๊ใช่ไหมคะ
มวยบู เราเน้นมวยบูเพราะว่าอาจจะเราเป็นวัยรุ่นด้วยไงเพิ่งจะ20 ต้นๆ
อ่าเอาเหรอจริงเหรอไม่น่าใช่อะเนี่ย
ก็เลยใช่ครับก็เลยชอบ มวยแนวดุดันมวยแนวบูนะครับถ้าเป็นทางเซลบี้ก็อาจจะเป็นรูปเกมอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับรายการหกแดงของ
แนวบูบุ๋นหน่อย อ่า
Eminent เนี่ย เขาเน้นเขาเรียกว่าหกแดงเนี่ยมัน
มันต้องบู๊เนาะ
ยิ่งแม่นยิ่งได้เปรียบมันเหมือนไม้เดียวหมดอะตบลงไม้เดียวหมดตบลงไม้เดียวหมดมันไม่เหมือน15แดงไงครับต่างกัน
อ่า ค่ะ คือรูปเกมการเล่นการวางแผนก็ไม่เหมือนกันเลย
ต่างกันต่างกันต่างกันใช่ครับ
แล้วคิดว่าเสน่ห์ของหกแดงคืออะไรคะ
หกแดงเสน่ห์มันเลยจริงๆคือแพ้ชนะกันได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นเบอร์หนึ่งประเทศไทยหรือว่า top 16ประเทศไทยก็สามารถแพ้มือล่างๆได้เหมือนว่ามือเป็นต่อกลับมาแพ้มือเป็นรองได้ครับก็เป็นเสน่ห์หกแดง
อ่า แสดงว่ามือรองเนี่ยมีโอกาสกับรายการนี้มากเลย
ใช่ครับเพราะมันเป็นเกมสั้นใช่ครับ
อืม ค่ะ แล้วอย่างรายการเนี้ย เอาในส่วนตัวดีกว่า พี่นุกว่าใครตัวเต็งเอาสักสามชื่อ
โอ้โหตรงเต็งๆก็มีหลายคนเลยครับมี
นุกสงขลาเอาไม่ใช่
ก็มีแชมป์เก่าแชมป์เก่าก็จะเป็นนุกปรมินทร์ใช่ไหมครับ
อ่าพี่นุกนครสวรรค์
นุกปรมินทร์แชมป์เก่าแล้วก็มีโอ้มีทั้งพี่ต๋อง
อ่าอะตอง
โอ้หลายคนเลยครับมีพี่กิ๊กพิษโลกอีกที่เป็นคอหกแดงตอนนี้กำลังมาแรงนะครับแล้วก็มีทั้งภาสกรมีพี่แจ็คสระบุรีโอ้โหหลายคนหลายคนมากพูดง่ายๆว่าแล้วมามืดนี่
อ่าใช่ใช่ใช่ โอ้โห
แต่ละคนเข้ามาก็มีโอกาสทุกคนครับมีโอกาสทุกคน
เยอะไปหมด ค่ะ
อยู่ที่ว่า ฟอร์มวันนั้นบวกกับโชคชะตาด้วยคนเราจะเป็นแชมป์เนี่ยไม่ใช่ว่ามีฝีมืออย่างเดียวต้องมาครบทุกอย่างต้องโชคต้องมาวาสนาต้องดีอะไรครบหมดครับ
อ่า อย่างที่เขาว่าดวงแชมป์มันก็คือมีจริงนะใช่ไหมคะพูดถึงรายการนี้หน่อยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับมีจริงครับมีจริง ก็ขอขอบคุณทางด้าน Eminent Air นะครับแล้วก็สมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยด้วยที่ จัดรายการแบบนี้นะครับผมเป็นรายการใหญ่ ของประเทศไทยเลยครับสำหรับหกแดงแล้วก็ได้มาแข่งที่แฟชั่นไอแลนด์ก็ค่าเข้าชม50
อืม
บาทก็สามารถดูได้ทั้งวัน
ใช่ค่ะ
ก็ทางผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้ชมที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็สามารถเข้าร่วมชมได้นะครับแล้วก็วันสุดท้ายแล้วก็สามารถชิงโชคเอาตั๋วเนี่ยหางบัตรเราไปชิงโชคได้มาลุ้นกันในรอบนัดชิงว่าเขามีแจกเงินรางวัลไม่ว่าจะเป็น
อืม มีแอร์ด้วย
เครื่องปรับอากาศมีแอร์มีอะไรหลาย ๆ อย่างครับที่ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงหรือว่าชอบกีฬาสนุกเกอร์ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์ชอบใครชอบใครรักใครก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วก็ติดตามได้ทางเพจ
อืม
Facebook ของ Billiards Thailand Snooker นะครับแล้วก็ทางเพจของ
ค่ะ
Eminent Air ด้วย
ใช่ค่ะโอเค
นะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ